เห็นแบบนี้วายร้ายคงมีหนาวหนาวร้อนๆค่ะ เพราะเหล่าอุลตร้าแมนยกกันมาทั้งดาว M78 ทั้งอุลตร้าแมนแม็กซ์ กิงกะ ซีโร่และเมบิอุส ฉลองครบรอบ 50 ปี การกำเนิดซุปเปอร์ฮีโร่ร่างยักษ์ ไม่ได้มากันเอง แต่ยังชวนนักแสดงหนุ่มเจมส์มาปล่อยพลังแสงเลียนแบบท่าไม้ตายด้วย เห็นอุลตร้าแมนตัวเป็นๆนอกจอแบบนี้ก็อดยิ้มไม่ได้จนโดนพิธีกรแซวเลยล่ะค่ะ แต่คนที่ยิ้มกว้างกว่าก็เห็นจะเป็นแฟนๆรุ่นเล็กจากมูลนิธิเด็ก เพราะได้ทั้งกระทบไหล่ซูเปอร์ฮีโร่จากญี่ปุ่น และร่วมกิจกรรมอุลตร้าแมนรัน 2016 ที่อุลตร้าแมนมาชวนกันวิ่งออกกำลังกาย หารายได้สมทบมูลนิธิเด็กค่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าการ์ตูนเนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นก็เป็นไอดอลหรือเป็นตัวอย่างที่ดีต่อประชาชนต่อทุกคนครับโดยเฉพาะซูเปอร์ฮีโร่คือเขาช่วยเหลือคนดีเขาช่วยโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นไอดอลเรายิ่งเป็นกำลังใจหลักให้กับเด็กๆเลยครับตอนเราเด็กๆดูทีวีดูละครดูหนังเราก็จะดูแต่เนี่ยครับซูเปอร์ฮีโร่ครับเพราะฉะนั้นการที่มีซูเปอร์ฮีโร่มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นหัวหน้า งานวันนั้นนะครับยิ่งจะทำให้คนที่มาหรือเด็กที่มาอยากมาเจออยากจะมาร่วมมากขึ้นเพราะเหมือนไอดอลเขามาครับผม
ก่อนบ้าง
ในหนังการ์ตูน
แล้วเขาเก่งยังไงนะ พี่คนบ้างเขาเก่งยังไงบ้างอุลตร้าแมน
มีพลัง
ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวทำไมไม่กลัวคะ
มันไม่ใช่ผี
แล้วเรากลัวไหมทีแรกที่เห็น
ไม่กลัว
ทำไมไม่กลัวล่ะ
เพราะว่าเคยดูบ่อยๆแล้ว
มันกระตุ้นความสนใจของเด็กอะแล้วอุลตร้าแมนผมว่ามองอย่างนั้นนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งบอกเฮ้ยมาช่วย เด็กๆมาช่วยคนที่ไม่ดีนะให้ออกไปจากโลกอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันเป็นพลัง ข้างในมากกว่า ที่รู้สึกแล้วเฮ้ยมันเกิดพลังในตัวของอุลตร้าแมนเองแล้วมันถ่ายทอดถึงพลังของเด็กๆได้มันรู้สึกได้
ไม่ใช่ว่าใครจะใส่ชุดอุลตร้าแมนได้ เพราะเครื่องแต่งกายทำมาจากยางทั้งตัวจึงต้องใช้พละกำลังไม่น้อย และยังต้องดูเหมือนฮีโร่ต้นฉบับจริงๆ ทั้งรูปร่างส่วนสูงและกล้ามเนื้อ ส่วนมากจึงเป็นสตันท์แมนชาวญี่ปุ่น ที่อายุมากที่สุดตอนนี้ก็ราว 50 ปี บริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ในญี่ปุ่นยังมีกฎเหล็กสำคัญด้วย คือห้ามผู้ที่สวมใส่เปิดเผยใบหน้าขณะสวมชุดฮีโร่เด็ดขาด เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของซูเปอร์ฮีโร่ในใจเด็กๆเอาไว้ โดยจะเรียกว่า character แทนคำว่ามาสคอตเพื่อเป็นการให้เกียรติกับฮีโร่และผู้ให้กำเนิดซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ
เนาะเขาเรียกว่า character ใหม่ค่ะ
ใช่เรียกว่า character ค่ะด้วยจากเราให้เหมือนกับให้เกียรติกับตัว ศิลปินที่เขาวาดออกแบบมาว่าเป็นการออกแบบ character ค่ะก็จะไม่ใช่ตัวมาสคอตที่อาจจะเป็นแฟนๆทำเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ keep character เป็นเรื่องสำคัญไม่อย่างนั้นมันก็จะหลุดกรอบออกไป จะสังเกตว่าแม้ว่า เทคโนโลยีการถ่ายทำมันล้ำไปแล้วแต่อุลตร้าแมนก็ยังคงรูปแบบเดิม เพราะว่าไม่อยากที่จะเปลี่ยนไปตามกระแส
อุลตร้าแมนออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2509 และมีเหล่าพี่น้องชาวดาวอุลตร้าออกมาหลากหลายเวอร์ชั่น แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่ดูง่าย มีคติสอนใจถึงการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า รวมถึงกลยุทธ์ที่ผู้ผลิตมักให้อุลตร้าแมนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่อสู้เคียงข้างกันเพื่อให้ผู้ชมยังจำได้ จึงทำให้ฮีโร่ร่างยักษ์อยู่ในใจแฟนซูเปอร์ฮีโร่อย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ
侵略者。